ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง รู้จักคุณมากขึ้น วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรครับ
มีความรู้สึกว่ามันผ่านมาแบบในช่วงเวลาที่มันเนิ่นนานมากๆ เลย
ครับ
ตัวหนูเองใน พ.ศ. ตอนประมาณ พ.ศ. 59 60 นะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่เฟื่องฟู คือโซเชียลมันก็ได้แรง แต่ว่าในความเป็นดอกเหมยเนี่ยก็ขายชุดสับประหลาด ขายแบบว่าเพลงของเอง แล้วก็ เพลงดัง ใช่ค่ะ มีเพลงดัง
ครับ
ตอนนั้นมาดีมากๆ เลย แต่พอมีโควิดมาพา ก็กระแสก็เงียบไป
ครับ
เงียบนิ่งจนถึงขั้นที่ว่าบ่คิดแล้วว่าสิสามารถเฮ็ดไปต่อได้บ่ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านเลยที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความขยัน ความสำเร็จมันจะวิ่งมาหาคุณเอง
ครับ
เชื่อบ่ค่ะว่าตัวหนูเอง เวลาอยู่บนเวทีหนูขี้ดื้อแฮงเด้
ครับ
แต่ก่อนที่หนูจะกลับมามีทุกวันนี้ได้อะ หนูสวดมนต์ต่อกัน 3 เดือน สวดมนต์ในการที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะงานมันก็ไม่มี
ตอนนั้นไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้ว
ไม่รู้จะพึ่ง
ไปทางไหนแล้ว
แม่นค่ะ หนูก็สวดหลายๆ บท สวดบทธรรมจักร สวดบทที่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าดี ก็สวดมา สวดมา สวดมา ตั้งใจทำ แล้วก็ และที่สำคัญที่นี่ ถ้าบอกมื้อนี้ บอกได้บ่
บอกได้
ไปขอแม่ไอ้คำอยู่หนองหาน กับปู่หอคำอยู่หนองหาน นกพงศกรพาไปขอ
ครับ
ไปขอเพิ่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลับมาวันที่ 7 ยอดวิวแบบทะลุมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอะไรที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจได้ แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นก็สามารถช่วยเราได้จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวหนูเองหนูนับถือปู่อนันตนาคราชนะคะ เพิ่นดลบันดาลให้หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างในชีวิตของหนูเปลี่ยนไป มันอยู่ในจุดที่แบบดาวน์แฮงจนแบบแสนสถานบอกว่า ข้อยสิไปตีมวยอยู่ต่างประเทศแล้วเด้อ แสนสถานกับหนูมีตังค์ติดบัญชีแค่ 1,000 บาท เพจโดนปิดค่ะ งานรำหนูไม่มี หันมาพูดกันสองคนว่า เฮาสิอันรวยไปจังไหน แต่ก็บอกกันว่า สู้ ถ้าเฮาสองคนบ่สู้ คนอยู่ข้างหลังอยู่สิเป็นจังได ตัวหนูเอง หนูไม่ได้เลี้ยงแค่ตัวหนูนะ หนูเลี้ยงครอบครัวหนู หนูเลี้ยงตา เลี้ยงยาย เลี้ยงเบิดสุผู้ ทุกคนเลย หนูก็คิดแล้วว่าหนูสิกลับมายืนอยู่จุดที่ว่าคนไทยทั่วประเทศให้การต้อนรับหนู แต่เมื่อนี้หนูกลับมาได้หนูอยากจะบอกทุกๆคนว่าใครก็ช่างที่ท้อในชีวิตตอนนี้ให้สู้ต่อไป ความสำเร็จมันอยู่คู่กับคนขยันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณดอกเหมยค่ะ ต้องบอกว่านอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพาเข้าไปแต่เฮ็ดแต่แนวดีๆเหนือสิ่งอื่นใดคือคุณดอกเหมยบ่ยอมหยุดที่จะเฮ็ด
ครับ
บ่ยอมหยุด
แม้จะดิ่งแค่ไหนจะดาวแค่ไหนก็ยังขยันทำคลิปทำผลงานออกมาเรื่อยๆ
ใช้คำว่าคือเดินช้าหน่อยแต่ไม่เคยหยุดเดิน
ใช่
สำหรับผู้หญิงคนนี้
และที่สำคัญที่สุดเลยคือความกตัญญูนะคะ ความกตัญญูนำพาหนูมาถึงจุดนี้ได้ หนูไม่เคยลืมบุญคุณใครเลยพอจุดที่ว่ากราฟชีวิตขึ้นแล้ว แล้วมื่อนี้บอดเอิญหนูมาไลฟ์สดมื่อนี้หนูดีใจแห้ง ต่อไปก็อาจจะสานต่อกันยาวๆ แต่ว่าก็ขอบใจมากๆ จากพี่น้องคนขอนแก่นนะคะ ขอบคุณบอบิดหลายๆค่ะ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณครับที่ตอนนี้เขาก็งานเยอะเนาะแต่ว่าก็ยังมีเวลาให้กับเวทีโตเกียวมิวสิกอยู่ในการร่วมสร้างผลงานนะครับในสัปดาห์นี้ ก็พรุ่งนี้เราก็เจออีก
ใช่พรุ่งนี้ฝากติดตามผลงานด้วย
บ่ายโมงเจอกันอีกไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมงไม่รู้ว่าเรื่องอะไร รอติดตามพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงช่องทาง Facebook นะครับดอกเหมยกับเพื่อนเรียนเจอกันเรื่องอะไรพรุ่งนี้ต้องรอติดตาม
แล้ว
รู้หรือยังรู้ตัวหรือยัง
ยังไม่รู้
เอาตายแล้วกู
ถามเลยว่า
พูดแล้วว่า
รู้แล้ว
ซื้อ
วันนี้กระแสเรามาแล้วในอนาคตมี plan มีแผนการจะต่อยอดยังไง
ในการต่อยอด
การต่อยอดของหนูนะคะต่อไปนี้ก็จะเดินทางให้มันมีสติมากขึ้นจากช่วงที่ตัวเองแบบถึงจุดที่ว่าดิ่งสุดในชีวิตแล้วพ่อไปนี่ขึ้นมาเป็นกราฟที่ว่ามันเป็นกราฟที่สวยงาม
ครับ
ก็จะต่อยอดโดยการที่จะอิงโซเชียลเยอะๆ จะขยันให้มากขึ้น แล้วก็สิขอนำผ้าเจ้าของเนี่ยเป็นตัวแทนความสำเร็จของทุกๆคนที่กำลังถอยอยู่ตอนนี้ อยากให้คิดไว้ว่าถ้าเขาขยันปุ๊บเนี่ยความสำเร็จมันก็ถ่ายอยู่ข้างหน้าว่าสากเร็ว มันก็จะตอบแทนเราได้ดีเสมอ และที่สำคัญที่สุดนะหนูขอย้ำเลยว่าความกตัญญูมันจะนำพาชีวิตคุณให้ถึงกราฟที่สูงสุดในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ดอกเหมยกันมาสมสุข
ฝากเพจฝากผลงานหน่อยค่ะ
ผลงานนะคะ ตอนนี้ก็ติดตามผลงานเพลงได้ผ่านทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับใครที่แต่งเพลงนักรบนิรนาม อาจารย์ที่แต่งเพลงนะคะ แล้วก็พี่มันเป็นผลงานของพี่แมงปอ ชลธิชา ต้องขอขอบคุณด้วย วันนี้คือดอกเหมยเอามาร้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกท่านให้กำลังใจ และที่สำคัญที่สุดเลยในนามของแม่ทัพนะคะ ดอกเหมยอยากสิบอกว่า บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นกะซ่าง นี่คือแผ่นดินเกิดของดอกเหมย นี่คือแผ่นดินเกิดของคนชาวไทย อยากให้คนไทยทั้งหมดทั้งมวลหันกลับมารักกัน และไทยแลนด์สู้ๆ
ขอบคุณนักรบนิรนาม